ในซีรีส์ซูเปอร์เซนไตเห็นว่ามีความสนุกตื่นเต้นเร้าใจ แต่หารู้ไหมว่ากว่าจะได้ฉากแต่ละฉากเนี่ย หรือว่าซีนแต่ละซีนเนี่ย มันยากแค่ไหน และวันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเบื้องหลังของเหล่าซูเปอร์เซนไตเนี่ย เขาทำกันยังไงบ้างครับ <laughs>
เริ่มต้นจากงานเก่าเก็บในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ กับขบวนการจูเรนเจอร์ ที่มีการนำหุ่นรบไดโนเสาร์มาวิ่งแข่งกัน แล้วฉากนี้เขาทำกันยังไงครับเนี่ย นี่ไงครับ เจ้าหุ่นพวกนี้เป็นแค่โมเดลที่เขาสร้างขึ้นมาขนาดเล็กเท่านั้น ทั้งปราสาทตัวร้ายเมืองจำลองต่างๆครับ แล้วฉากวิ่งแข่งเนี่ยเขาทำกันยังไงครับอ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองครับ พวกมันนั้นวิ่งอยู่กับที่นั่นเองครับ แต่ตรงพื้นดินเนี่ยมันเลื่อนผ่านเอานั่นแหละครับ ถือว่ามีความ create อยู่นะเนี่ย
ต่อมากับงานของไดเรนเจอร์กันบ้างดีกว่าครับ สังเกตไหมว่ามังกรสีแดงตัวนี้มันเคลื่อนไหวได้ยังไง และเรามาดูเบื้องหลังฉากนี้กันดีกว่าครับ อ๋อมันเป็นเส้นเอ็นอุ่นๆนั่นเองครับ ที่คอยบังคับเจ้ามังกรตัวนี้อยู่ <laughs> ต่อไปเป็นการประกอบวองไทเกอร์ครับ ที่นักแสดงสูตรต้องทนร้อนกันหน่อยครับ อาจจะต้องซ้อมการเคลื่อนไหวครับ เพราะเจ้านี่ขยับตัวยากพอสมควร ต่อไปก็เป็นบรรยากาศที่ต่อสู้กับปีศาจริวเซโอครับ ซึ่งงานนี้ทีมงานยกพลกันไปถ่ายที่ด้านนอกกันเลยครับ
มาดูโมเดลงานของเมกาเรนเจอร์กันดีกว่าครับ ซึ่งนี่เป็นการจำลองอวกาศและยานโมเดลขนาดใหญ่ และพวกยานต่างๆมากมายเลยครับ พอใช้แล้วก็อย่าลืมเก็บใส่ถุงด้วยนะครับ
มาถึงกับงานใหญ่อย่าง KAMENRIDER ปะทะซูเปอร์เซนไตที่งานนี้ยิ่งใหญ่จริงๆครับ ทั้งแสงสีเสียงและฉากต่อสู้ครับ และมีรุ่นน้องอย่างโกบัสเตอร์เนี่ยมาร่วมแจมด้วย <laughs> กับฉากโยนแว่นตา แม่มันก็เท่อยู่ครับ แต่ว่าลำบากทีมงานเข้ามาเก็บให้เนี่ยสิคราวนี้ก็เป็นฉากที่โกไคเลสต้องปะทะกับโฟเซ่อย่างดุเดือดเลือดพล่าน ยอมใจโกไคเล็กกันเลยครับ ขนาดเอจีเนี่ยยังต้องจับมือกันเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาข่าวนี้ถึงข่าวรุ่นใหญ่ออกลงแล้วครับพี่ดีเคทมาแล้ว
เออนี่ทรงผมใหม่เลยครับงานนี้
โอ้ใช่ครับใช่ครับใช่ครับทรงผมใหม่เลยครับเฮ้ยสุกษะผมทรงอะไรเนี่ยเออทรงคุณป้าครับ <laughs> ทรงคุณป้า
เฮ้ยใส่วิกหรือเปล่าเนี่ยซึกาสะ
ไม่ได้ใส่ครับ <laughs> ถามชี้อะไรนักหนาเนี่ยและคราวนี้โกไคเลสกับดีเคทเนี่ยต้องมาท้ากันอย่างดุเดือดเลือดพล่านงานนี้พวกเขาต้องซ้อมกันก่อนแล้วครับ
อ่ะต่อยฮุกที่สี่ข้างนะแล้วตะบันหน้าต่อไปเลยนะ
ครับครับผมกลับครับ
お前が一番手応えありそうだな。一番の楽しみは最後に取っといてやる。
ต่อมาเป็นฉากที่ดีเคดกับโกไคเรสต้องปะทะกันครับเห็นว่านักแสดงสูตรทำได้ดีจริงๆครับต่อไปก็เป็นฉากรวมพลสุดยิ่งใหญ่ครับที่ KAMENRIDER ต้องมาร่วมแจมด้วยครับวู้ฮู้โอ้ยโอ้ยระเบิดอะไรเนี่ยเอาเป็นว่าไปดูในหนังดีกว่าครับ
なぜ戦わなければならないのか。ヒーロー総出演、仮面ライダースーパー戦隊スーパーヒーロー。
ที่จริงเนี่ยฉากเซนไตเนี่ยอาจจะมีมากกว่านี้ครับหรือว่าอาจจะไม่มีแล้วเพราะว่าที่ที่หามามีแค่เนี้ย
<laughs>
แต่ว่าทุกคนเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กับเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบห้าคนเมื่อไหร่เราจะให้คุณแจ๊ดเนี่ย
อะไรอีกฮะ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วอยู่เฉยๆไปเลย
ผมอยู่ล้างตู้เย็นดีกว่า
ไอ้ ไปไอ้